อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีวันนี้นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงการคว้าตัวโจชัว เซอร์ซี่ศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงจากโบโลญาที่เพิ่งเสร็จภารกิจฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของค่าตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจจ่ายเงินค่าฉีกสัญญามูลค่า สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยดาวยิงชาวดัตช์จะเซ็นสัญญาร่วมทีมปีศาจแดงจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า พ่วงออปชั่นสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปี และเขาจะถือว่าเป็นนักเตะรายแรกนับตั้งแต่กลุ่มทุน อินีออส ของเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามารับหน้าที่บริหารงานในด้านฟุตบอลแบบเต็มตัว มากันที่ข่าวต่อไปนะครับ ดอนนี่ ฟันเดอร์เบกประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตัดสินใจแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าฟานเดอร์เบกกำลังจะย้ายไปร่วมทัพจีโรนาในลาลิกาสเปน ฟานเดอร์เบกย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในปี สองพันยี่สิบ หลังโชว์ฟอร์มสุดยอดกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในซีซั่นก่อน จนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินกว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์สู่ขอมาร่วมทีม แต่ในซีซั่นแรกของเขาในพรีเมียร์ลีก ฟานเดอร์เบกกลับโชว์ฟอร์มเก่งไม่ออก จนได้รับโอกาสลงสนามไปเพียง สิบเก้า เกมในลีกตลอดทั้งซีซั่น ก่อนจะตกเป็นตัวสำรองยาวในฤดูกาลถัดมา และโดนส่งออกไปยืมตัวกับเอเวอร์ตันในช่วงฤดูกาลหลัง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ถึงครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เป็นวันที่เส้นทางของผมกับสโมสรสิ้นสุดลง ผมอยากจะขอบคุณทุกการสนับสนุนตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่โมเมนต์แรกที่ผมมาถึง ผมรู้สึกได้ถึงการต้อนรับที่อบอุ่นเป็นอย่างดี และผมซาบซึ้งมาก ขอบคุณแฟนบอลทุกคนสำหรับหลายปีที่ผ่านมา นอกจากเรื่องฟุตบอล การที่ลูกทั้งสองของผมได้เกิดที่นี่ นั่นหมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นสถานที่ที่พิเศษในใจของผมและครอบครัวเสมอ โชคดีนะทุกคน จนกว่าจะได้พบกันใหม่ ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกเตรียมย้ายซบจิโรนาด้วยค่าตัวเพียง สี่แสนสองหมื่นสามพัน ปอนด์ ซึ่งเป็นจำนวนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขาดทุนแบบมหาศาลเมื่อเทียบกับจำนวนเงินที่ซื้อเข้ามา ทั้งนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน รายงานว่าจะมีออปชั่นเพิ่มเติมในสัญญา ซึ่งอาจจะเพิ่มจำนวนค่าตัวขึ้นเล็กน้อยตามผลงาน มาปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้นะครับ อัปเดตอนาคตล่าสุดของจาดอนซานโช ตัวรุกฝั่งขวา ทีมชาติอังกฤษในทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายหลังจากที่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ได้อยู่คุมทีมต่อ ไม่โดนปลดแต่อย่างใด เป็นที่เข้าใจกันว่าจาดอนซานโชต้องกลับคืนสู่ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ หลังจากที่หมดสัญญายืมตัวกับเสือเหลืองบอริเซียดอร์ทมุนด์ แต่ทว่าดูเหมือนว่าทัพเสือเหลืองจะไม่มีเงินมากพอในการทุ่มซื้อแข้งรายนี้กลับไปร่วมทีมอีกครั้ง หลังเคยขายนักเตะออก หลังเคยขายนักเตะออกไปด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้านบาท เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ ล่าสุดดูเหมือนว่าจาดอนซานโชจะหมดอนาคตกับทีมดังจากชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วแน่ๆ ทำให้มีข่าวว่านักเตะพร้อมย้ายไปร่วมทีมม้าลายยูเวนตุส อีกหนึ่งทีมดังให้ความสนใจในตัวเขา ซึ่งเป็นข้อตกลงแลกตัวกับเฟเดริโก เคียซ่า จบไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ